ถิ่นเรานายจัดการหน่อยซามูเอลผู้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแล้วแหละเดี๋ยวออกไปแล้วแหละเดี๋ยวออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้
ไปเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไป
ไอ้สัตว์เอาดีๆไอ้เหี้ยอ๋อ โลกผมคิดว่าโหลด TikTok มาจะเป็นแบบไปข้างนอกเลยไอ้เหี้ยในเกมนี่หว่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เฮ้ยผมไปตรงนี้ก่อนดีกว่า แต่งรถ ผ่าไปไปละกันไอ้สัตว์กูแว้นไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงตำรวจมาไว้สัตว์ กูไม่อยากเข้าคุกเหมือนตอนนั้นอีกแล้วไอ้เหี้ยให้กูไปถ่ายรูปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่มันอุปกรณ์การช่างนี่หว่า อุ้ยโทรศัพท์นี่ไงประแจสองร้อยห้าสิบ เชี่ยรหัสอะไรเดี๋ยววะ แม่งแฮกกูได้ชัวร์เลยวะ เนี่ยรหัสยากสุด เล่นยังไงวะไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า เฮ้ยแล้วกูจะกอกลับยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย จะกอกลับยังไงกูจะเล่นแอปอื่นยังไงเนี่ย เหี้ยลงไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อเหี้ยคนเล่น iPhone ไม่เป็นด้วยเหรอเนี่ย ผมอยากรู้ว่าไอ้เจมส์หุ้ยเอาดี เหี้ยใช้ได้จริงด้วยเหรอวะเนี่ย แล้วมันฟังเพลงได้จริงปะวะ จะหาเพลงไหนอะ ไอ้เหี้ยแอปหลอกลวงนี่หว่าใช้ไม่ได้ คิดว่าใช้ได้ อุ้ยเครื่องเล่นใช้ได้จริงว่ะ แล้วเราจะโหลดเพลงยังไงอะ App Store รู้สึก เราต้องเล่นแอปอะไรวะ TikTok ไหนลองดูดิว่า TikTok ใช้ได้จริงปะ ระบบงงง โดโดนแบบงงๆอะไรวะ
When the doctor wants to be a TikTok star.
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาดีๆไอ้เหี้ย
When the doctor wants
เอาดีๆไอ้สัตว์เอาดีๆไอ้เหี้ยอ๋อ โลกผมคิดว่าโหลด TikTok มาจะเป็นแบบไปข้างนอกเลยไอ้เหี้ยในเกมนี่หว่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
When the doctor wants to be a TikTok
ไม่เห็นมีเสียงวะ
คุณได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เอ่อถ้าคุณคุณได้ยินเสียงผมก็สวัสดีครับผมไลออน ไลออนบังก้า ใครสนใจติดต่อหอพักก็ตอนนี้ก็มาได้ครับ บริการดีทุกอย่าง ปลอดภัยหายห่วง เข้าใจครับ
เออพร้อมมาเลยตำรวจทำร้ายประชาชน
โอ้โหไอ้สัตว์
ดูดิดูดิเจอปืนด้วย
เอ้ยเวตะไล
โอ้ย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  เออพร้อมมาเลยตำรวจทำร้ายประชาชน
ไอ้พวกมันทำอะไรแถวนี้เนี่ยพวก
ดูดิดูดิเจอปืนด้วยดูดิ
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงนะ พอดีดังพอดีพอดีไม่ดู TikTok อยู่อ่ะ
ตำรวจทำร้ายประชาชน
เอ้ดู TikTok แล้ววะ
ซามูเอล
เว้ยเลยวัยรุ่นโซเชียลบาเทอร์
ว่า
ไอ้แกไอ้หัวไปแถวนี้แถวนี้แล้วนะบ้านฉันว้ย
มาถิ่นเรานายจัดการหน่อยซามูเอลพวก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแล้วแหละเดี๋ยวออกไปแล้วแหละเดี๋ยวออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้
ไปเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไป
ไปเลย
ไปเว้ย ไอ้นี่
แกมันค้นแถวไหนวะพวก
ไปเลยซามูเอลก็รถด้วย
ไปกับรถแบ็ค
แถวไหนก็ได้เว้ย
เจ็ดขึ้นรถดีวะเจ็ด
ไอ้เหี้ย ไปเลยสัตว์ กูอยู่เลยเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูเป็นไรเนี่ยอ๋อ สัตว์เลยคิดว่ารถดับ เหี้ย เจอเด็กถิ่นสัตว์ก็เชี่ยเลยเหี้ยเดินถือไม้มา กูกำลังดู TikTok วันๆเลยกูจะเป็นดาว TikTok เออ ยังไม่ตามมาอีกนะ จอดข้างทางนี้มา เชี่ยถือไม้ค้ำมาเลยสัตว์ เฮียกูอยากแต่งรถว่าแต่งรถอยู่ไหนวะ ตัวพีป่ะเหลืองๆเนี้ย ใช่ป่าวะไม่ใช่นะตะกี้เราไปมาแล้ว อยู่ไหนวะอูเบนนี่นี่อูเบนนี่ สัตว์อะไรเหี้ยกิ้งก่าอยู่ไหนวะไอสัตว์ ไอตีเหี้ยกูโดนเด็กถิ่นไล่เหี้ย
พวกเราไปเว้ย
ดูไอตีดิไอตีไปเหี้ยหนีไปนอนแล้วมึงเนี่ยไอสัตว์
หาละบาน้อยด้วย
มันไปนอนละ ไม่เป็นไรกูหาแก๊งเองก็ได้ อ๋อไอตีกำลังสร้างผมเห็นมันนั่งสร้างอยู่ น่าสนใจนะ ผมอยากทำแก๊งรถซิ่งอ่ะ ไม่เปิดปะ โอ้ไม่เปิดวะ เอาทางนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย สูตร โอ้ยชื่อศูนย์แปดเก้า สี่สองหกเจ็ดสองเจ็ดสี่ ที่ไม่พร้อมใช้งาน มาอีกแล้วสัตว์